สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แม้ว่าจะโดนหลากหลายเสียงค่อนแคะว่า iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากนักนะครับ แต่พอมาดูยอดสั่งจองในประเทศที่เป็นกลุ่มแรกนะฮะที่ได้เปิดขาย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus พบว่ายอดจองนี้รวมกันภายในวันเดียวสูงกว่า 4 ล้านเครื่องนะฮะทำลายสถิติเดิมของ iPhone 5s และ iPhone 5C ไปอีก โดยชาร์ตที่ออกมานั้นครับเป็นทั้งการเปรียบเทียบยอดขายหรือสั่งจองเครื่องเมื่อเทียบและหารเฉลี่ยรายวันนะฮะโดยในกราฟนี้เทียบด้วยกันเองกับเหล่า iPhone และ iPad นะครับ นอกจากนี้ยังหยิบ Samsung Galaxy S2 ถึง S5 มาเปรียบเทียบกันด้วยนะฮะ โดยสรุปได้คร่าวๆว่ายอดสั่งจองต่อวันของ iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus ครับ แค่วันเดียวก็พุ่งสูงสุดเป็นสถิติเท่าที่เคยมีมา โดยยอดจองนี่มีกว่า 4 ล้านเครื่องนะฮะ ส่วนยอดขายต่อวันของ iPhone 5s กับ iPhone 5C ครับประมาณ 3 ล้านเครื่องซึ่งต้องใช้เวลา 3 วันเลยเฉลี่ยก็ประมาณ 1 ล้านเครื่องต่อวัน แล้วถ้ายิ่งมาเทียบกับ Samsung Galaxy S5 ครับ จัดได้ว่าคนละเรื่องกันเลยทีเดียวครับ พอยอดขายต่อวันของ Samsung Galaxy S5 พบว่า 366,000 เครื่องต่อวันเท่านั้น แต่ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นการเทียบด้วยระยะเวลา 30 วันนะแต่ท้ายที่สุดครับ ถ้า iPhone 6 และ iPhone 6 Plus วางขายไปได้สัก 1 เดือนครับ ยอดค่าเฉลี่ยต่อวันก็อาจจะลดลงมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องรุ้นกันว่าพอถึงช่วงนั้นครับ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus จะมียอดขายต่อวันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นต่อเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆหรือ Samsung มากน้อยแค่ไหนครับ รอติดตามกันดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ